ที่เกิดขึ้นกับชาล็อตเมื่อเช้านี้
เมื่อเช้า
มันเป็นเหตุการณ์ยังไงเราพอทราบเหตุอะไรยังไงบ้างครับ
อ๋อ จริงๆเลยก็คือได้ทราบตั้งแต่เมื่อคืนแต่ว่ายังไม่ได้ทราบแบบแน่นอนถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะเหมือนตอนที่จริงๆในตารางก็คือน้องมีไลฟ์กับ ทีมหยดฝนกลิ่นสนิมอะนะคะแล้วก็มีการได้ทักไปถามไปว่าแบบว่าเอ๊ะตอนนี้น้องอยู่ไหนนะหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็มี AR ที่ได้ทราบแล้วก็คือพี่เต๋ากับพี่แวนอะไรเงี้ยค่ะว่าตอนนี้น้องแบบว่าเหมือนติดภารกิจอยู่กับทางสน.อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็อ้าวมีประเด็นเรื่องอะไรก็เลยได้มีการทักไปถามว่าแบบเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งน้องก็บอกว่ายังพูดอะไรไม่ได้เหมือนกับว่า จะต้องรอผู้การสรุปหรืออะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบว่าโอเคงั้นก็รอให้น้องเป็นคนแบบว่า สรุปเรื่องที่เกิดขึ้น พอเราไลฟ์กันเสร็จแล้วเสร็จกันไปประมาณ 1-2 ชั่วโมงแต่ก็ยังเอ๊ะ ก็ยังเงียบไปก็ยังไม่มีใครติดต่อได้ใช่ก็มีพี่แวนกับพี่เต๋าที่จะพอติดต่อได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตัวเราเองเราก็ไม่สบายใจว่าแบบอยากด้วยความเป็นห่วงก็เลยอยากรู้ว่าแบบว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีความคืบหน้า
ก็รอกันไปจนถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองอะไรเงี้ยก็มีได้ถามกับน้องน้องนวยที่เป็นเลขาของเขาว่าแบบมีเรื่องอะไรให้เราช่วยไหมว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงลองบอกได้นะเพราะว่ากลัวว่าแบบ ไม่มีตรงที่น้องอยู่กลัวว่าไม่มีผู้ใหญ่หรือว่าไม่มีใครอยู่ด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าตัวน้องเขาเองเขาก็น่าจะตื่นเต้นอยู่ด้วยนะเหตุการณ์ตรงนั้นอาจจะตกใจอะไรเงี้ยตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่
อาจจะตกใจ
อะไรอะไรมากอะไรเงี้ยค่ะ จน ใกล้ๆจะเช้าก็รู้สึกว่าเหมือนช่วงเวลาเท่าที่ทราบคือที่พี่แวนเล่าให้ฟังอะไรเงี้ยค่ะก็ช่วงเวลาตี 4เหมือนน้องก็ไปทางสน.แล้วก็ได้ลงบันทึกประจำวันเรื่องเรียบร้อยแล้วว่าสรุปก็คือเหมือนน้องเองก็ไม่ได้แจ้งกับเราแบบโดยตรงตั้งแต่แรกด้วยความที่กลัวด้วยแล้วก็ตอนนั้นก็คือเหมือนกับมิจฉาชีพ ในสายเนี่ยน่าจะ มีการพูดกันข่มขู่กันเกิดขึ้นว่าไม่ให้พูดเรื่องว่าเรื่องจริงว่าอยู่ที่ไหนหรือตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเบื้องต้นก็คือน้องปลอดภัยดีตั้งแต่เมื่อคืนก็ยังไม่ได้มีการ ปะทะกับอะไรเพียงแต่ว่ามิจฉาชีพให้วิดีโอคอลเพื่อที่จะไม่ให้ติดต่อกับผู้อื่นหรือว่าไม่ให้พูดคุยกับใครอะไรเงี้ยเหมือนมีการคุยกับน้องน้องก็จะ บอกว่าเป็นตำรวจ ไซเบอร์
ไซเบอร์
ก็กลัวเขาเจาะข้อมูลว่า คุยกับใครอะไรอยู่ตรงไหนน้องก็ส่งมาแล้วก็ลบหรือว่าอะไรเงี้ยคือตัวน้องเองน้องก็กลัวด้วยอะไรเงี้ยค่ะน่าจะตื่นเต้นแล้วก็ทำอะไรไม่ถูกอะไรเงี้ยทางเราก็เลยรู้สึกยิ่งตอนนั้นก็ยิ่งเป็นห่วงขึ้นไปใหญ่ด้วยความที่เราไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนทำอะไรอะไรเงี้ยค่ะภาพโดยรวมก็น่าจะออกมาเป็นตามที่ทุกคนได้เห็นก็คือเป็นมิจฉาชีพที่ มีการหลอกให้โอนเงินไปทั้งหมด3ครั้งด้วยกันเป็นจำนวนเงิน4ล้านบาท
อืม อื
ใช่ค่ะ
ม แสดงว่าแล้วตอนนี้เราได้คุยกับ AR กับ เลขาเราเองว่าอัปเดตว่าเขาล่าสุดเป็นยังไงบ้าง
ก็มีได้โทรไปตอนเช้าที่ได้ทราบเหมือนข้อสรุปจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวหนูเองหนูก็แบบไม่กล้าไปเร่งเพราะคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะได้ทราบเกือบๆเท่าๆกันก็ยังไม่ตอนนี้ยังไม่ได้นอนเลยเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่า เหมือนน้องเพิ่งจะได้กลับ <coughs> โทษค่ะเพิ่งจะได้กลับไปพักตอนช่วงเวลาเกือบๆตี 5
อ๋อแสดงว่าระหว่างตอนหลังเที่ยงคืนไปเราก็รอว่า น้องเขาจะเอายังไงหรือว่าเป็นห่วงเขาว่าเขาจะยังไง
ใช่คือเราทำอะไรไม่ได้นอกจากรอเขาติดต่อกลับมาว่าอยู่ตรงไหน ส่วนตัวเหมือนน้องอ่ะจะตอบฟ้าสิ้นสุดแค่ช่วงเวลาที่เราเสร็จสิ้นภารกิจตอนไลฟ์เราก็เลยแต่ว่า
อืมอืม
จะได้มีการคุยกับทางเลขาเขากับทางพี่แวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป
อืมอืม็
นระยะเป็นระยะว่า
อืม อืม
น้องอยู่ตรงทำอะไรอยู่อยู่ในกระบวนการไหนเขามีการให้หนูแบบว่าใส่บอกนามสกุลเลขบัญชีรหัสอะไรอย่างเงี้ยใช่
อันนี้พี่แวนบอกไหมครับว่าเขาเริ่มหมายถึงมิจฉาชีพเขาเริ่มมาจากยังไงอะ
ก็เหมือน
เพราะหลายคนงงว่าตั้ง4 ล้านบาทคือเริ่มมาจากวิธีไหน
เหมือนน่าจะเป็นการหลอกล่อว่าเป็นการ ฟอกเงินใดๆประมาณนั้น เหมือนว่ามีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีการฟอกเงินเกิดขึ้นในการคล้ายๆกับว่าเปิดบัญชีม้าอะไรประมาณนั้นแหละค่ะใช่ส่วนตัวน้องหนูก็
อืม อืม
อาจจะต้องรอให้น้องมาอธิบายส่วนลึกจริงๆว่าในการพูดคุยหรือว่าในการเจรจาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เท่าที่ทราบตอนนี้ก็เหมือนได้พักผ่อนอยู่แล้วก็มี
อืมอืม
AR ของทางองค์กรดูแลน้องอยู่อะค่ะ
แสดงว่าพี่ฟ้าก็ไม่ได้หลับได้นอนเลยตั้งแต่คุยกับน้องแล้วเที่ยงคืนได้ข่าวแล้วก็มาอีกทีตอนตี 5
ใช่ใช่ก็พยายามติดต่อคุยกับพี่แวนก็คือเดากันไปต่างๆนานาว่าเรื่องนี้หรือเปล่า
เหตุการณ์มันเป็นยังไง
เรื่องนั้นหรือเปล่าเพราะว่าไม่มีใครรู้ว่าชัดเลยว่ามันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คุยกันตลอดทั้งคืนกับทางพี่แวนกับทาง
อืม
AR อะไรเงี้ยว่า
อืม
หนูก็เดาไปนู่นเดาไปนี่เดาไปนั่นเอ๊ะมันจะใช่นี้ไหมหรืออันนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าเท่าที่ทราบก็คือน้องปลอดภัยดีใช่ค่ะปลอดภัยดีไม่มีอะไร
อืม อืม บอสว่ายังไงบ้างกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น
เท่าที่ทราบเหมือนเขาก็อยู่ฟิลิปปินส์เนาะน่าจะช่วงนี้น่าจะมีเรื่องให้เครียดเยอะหลายเรื่องหลายราวอะไรเงี้ย ก็คิดว่าน่าจะเสร็จสรรพภารกิจของเขาเสร็จแล้วก็น่าจะรีบกลับมาก็ดูก็เป็นห่วงแหละค่ะคิดว่าแกเป็นห่วงทุกคนในองค์กรอยู่แล้วถ้าเกิดเรื่องอะไรแบบนี้โดยเฉพาะเรื่องนี้คิดว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่ทางบอสเองหรือว่าตัวชาล็อตเองอาจจะมา
อืม อืม อืม
แถลงข่าวอีกทีหนึ่งก็ได้ถึงรายละเอียดเพราะว่าน่าจะมีคนอยากทราบไว้เป็นอุทาหรณ์ด้วยไม่ให้เกิดขึ้นกับทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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  อืม อืมพี่ฟ้ารู้สึกไงบ้างขนาดเป็นคนมีชื่อเสียงก็ยังโดน
หนูเคย
เออยังไง
หนูเคยโดนโทรมาเป็นตำรวจเลยค่ะแล้วเขาก็บอกว่า ใช่คุณอิงฟ้าไหมคะบอกว่า
โอ้
เรามีเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยกับคดีฉ้อโกง
อืม
ฟอกเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตัวเราเนี่ยก็เลยแว็บแรกเลยก็คือต้องตั้งสติก่อนอะไรเงี้ย เราก็เลยถามเขาว่าชื่ออะไรทำหน้าที่อะไรอยู่ที่สน.ไหน ก็ถามประมาณ3รอบจนเขาก็เริ่มหงุดหงิดแล้ว
อ่า อ่า
แต่ว่า3รอบนี่คือตอบไม่ตรงกัน
อ่า
ก็เลยตัดสินใจตอนแรกว่าจะตัดสาย แต่ว่าเคยมีประสบการณ์กับการที่พอตัดแล้วเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเบอร์ใหม่โทรมาเรื่อยๆโทรมาเรื่อยๆ ซึ่งก็เลยให้พี่ซันคุย
อืม
ว่าให้พี่ซัน <laughs> พี่ซันคุย
ทำไม
พี่ซันก็บอก ว่าไงคุณพี่อะไรเงี้ยก็ตามภาษาเขาอะไรเงี้ย
เอา เอาเมาส์มอยเอาเมาส์มอย
บอกว่าอุ้ยเสียงคุณพี่หล่อเนอะอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนแบบแอบหัวเราะ แล้วเราก็ได้ยินเสียงเขาหัวเราะอะไรเงี้ยก็เลยเอ้า
อ่า
ทำไมหัวเราะหนูไม่โอเคนะพี่หัวเราะทำไมอะไรเงี้ยแล้วเขาก็พูดคำหยาบแล้วก็ตัดสายไปหลังจากนั้นก็ไม่โทรมาอีกเลย
เออ อืม อืมแสด่
ใช
งว่าพี่ฟ้าก็คิดว่าไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนดังคนธรรมดาทุกคนมีสิทธิ์โดนได้หมด
หนูว่ามันอยู่ในเหตุการณ์นั้นๆ บางคนตื่นตระหนก หรือบางทีถ้าเรา ไม่ต้องมันต้องใจเย็นๆจริงๆกับเรื่องที่เกิดขึ้น ก็อยากจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกคนว่าจริงๆหลักการทำงานของตำรวจเนี่ยเวลาที่เขาถ้าหากว่าเรากระทำความผิดจริงๆแล้วเป็นผู้ต้องสงสัยจริงๆเนี่ยอย่างมากคือโทรเพื่อที่จะมาเรียกเราไปสอบถามที่สถานีจะไม่มีการสอบถามข้อมูลเชิงลึกหรืออะไรอย่างเงี้ยผ่านทางออนไลน์แน่นอนอยากให้ทุกคนรับทราบตรงนี้ไว้แต่ว่าถ้าหากว่าเราไม่สบายใจจริงๆก็สามารถที่จะสอบถามเขาก็ได้ว่าโทรมาจากสถานีไหนแล้วเราค่อยเช็คกับสถานีนั้นๆว่าเรามีเหตุเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องรีบร้อนค่อยๆใจเย็นๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันปราบปรามไม่ได้อยู่แล้วอะ
อ่ะ
แล้วมันตามตัวยากมากๆเลยมันเกิดขึ้นเยอะมากๆด้วยในช่วงนี้ก็อยากให้ทุกคนระวังกันเหมือนเมื่อไม่นานนี้ประมาณ3ชั่วโมงที่แล้วเพิ่งมีเพื่อนที่โพสต์ว่าเข้าไปกดลิงก์อะไรไม่รู้ที่เหมือนส่งเข้ามาในข้อความ ไม่รู้ตัวกดไปก็โดนดึงเงินไป200,000บาท
โอ้โห
ใช่ๆใช่
เพิ่งเกิดเมื่อกี้เอง
มันเยอะมากจริงๆค่ะก็อยากให้ทุกคนคือด่านแรกก็ต้องระวังจากตัวเราเองก่อนเลย
มันทำให้ฟ้าต้องระวังตัวไหมเพราะคนรอบข้างเพื่อนเราน้องที่สนิทก็โดนไปติดติดกันอย่างเงี้ย
หลังๆมาหนูแทบจะไม่รับเบอร์แปลกเลยใช่หนูจะไม่รับเบอร์แปลกเลยคิดว่าถ้าติดต่องานก็คือให้ผ่านทางเบอร์ของทางกองไปเลยอะไรเงี้ยหลังๆก็เริ่มที่จะไม่รับเพราะว่าบางทีการพูดคุยก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเผลอๆอาจจะ ดึงเสียงเราไป
ไปดัดแปลงตัดต่อ
ดัดแปลงหรือไปอะไรงี้ก็อันตรายตอนนี้อันตรายรอบด้านน่ะค่ะ
อย่างแสดงว่าหลังจากนี้ไปเดี๋ยวพี่ณวัฒน์กับชาล็อตก็อาจจะมาอธิบายเพราะหลายคนก็จะตีความไปก่อนที่จะได้ดูเหตุผลของสิ่งที่เราพูดเมื่อกี้
ใช่ ก็ต้องรอดูอาจจะด้วยความที่น้องยัง
ตื่นตระหนก
ตื่นตระหนกด้วยใช่เราก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์ณตรงนั้นมันเป็นยังไงด้วย
โอเคครับขอบคุณ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ พี่ฟ้าอินเสิร์ตกันจ้า